สวัสดีค่ะ พบกับหมอจอย แพง จัง ที่จะมานั่งทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ด้วยไพ่นาคราชในทุกๆสัปดาห์
สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ ในด้านการงานได้ไพ่นาคพิภพ การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านการทูต นักแปลภาษา ครูสอนภาษาต่างประเทศ สำหรับผู้ที่มีอาชีพในการเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินก็ดีค่ะ เพราะถ้าเป็นช่องทางที่ดีสำหรับคุณนะคะ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ ไม่ควรคิดเปลี่ยนงานในช่วงนี้ค่ะ ควรทำงานที่เดิมไปก่อน ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่ดีในการเปลี่ยนงานนะคะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคแห่งความสมบูรณ์ มีความมั่นคงทางด้านการเงินดีค่ะ มีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างสุขสบาย หากคิดจะขยับขยายทั้งเรื่องบ้านหรือขยายอาคารสำนักงานก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ และในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณอาจได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคบัลลังก์ คนมีคู่ความรักมีชีวิตชีวาสดใสดีค่ะ ความรักหวานชื่น คนรักมักมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เราอยู่บ่อยๆ สำหรับคนโสด คุณมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจจากที่ทำงาน ความรักมีโอกาสสานสัมพันธ์กันก้าวหน้าต่อไปในอนาคตได้ค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคกวนเกษียณสมุทร ช่วงนี้คุณอาจเครียดปวดหัว ในช่วงนี้อย่าเพิ่งคิดมากนะคะ ขอให้คุณไหว้พระสวดมนต์ทำจิตใจให้สบาย และทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในด้านการงานได้ไพ่นาคจำแลง ช่วงนี้คุณอาจเหนื่อยและอาจต้องอดทนกับงานของตนเอง สำหรับผู้ที่ทำงานด้านการบริการสถานบันเทิงหรือแหล่งท่องเที่ยวในตอนกลางคืน หรือธุรกิจประเภทสีเทาก็จะไปได้ดีค่ะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคปลก การเงินอยู่ในช่วงที่ดีนะคะ คุณมีโอกาสได้รับทรัพย์สินเงินทอง ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูถึงแม้ว่าอาจเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการขัดสนเรื่องเงินทองอยู่บ้าง แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในด้านนี้ดีค่ะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคทรงครรภ์ คนที่มีคู่จะได้รับข่าวดี คู่ที่แต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรได้ทายาท หรืออาจจะมีเรื่องมงคลเกิดขึ้นในครอบครัวคุณได้ค่ะ ส่วนคนรักที่อยู่แดนไกลกันก็มีโอกาสได้มาเจอเจอกัน ได้มาพบปะใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะคนที่มีปัญหาก็มีโอกาสได้คืนดีกัน สานสัมพันธ์กัน ส่วนคู่ที่เคยรักๆเลิกๆ ก็มีโอกาสที่จะมาสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคสะดุ้ง สุขภาพดีค่ะ ในช่วงนี้ไม่น่ากังวลในเรื่องนี้นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ในด้านการงานได้ไพ่หน้ากลเกษียณสมุทรผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสได้ขยับขยายหรือมีการลงทุนในธุรกิจต่างๆอาจต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในการลงทุน แต่ก็มีโอกาสได้กำไรในอนาคตได้ค่ะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำคุณมีโอกาสที่จะได้โปรโมตตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้นได้รับการมอบหมายงานสำคัญสำคัญจากผู้บังคับบัญชาและถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยกับงานแต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในงานดีค่ะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคเพลินทารา คล่องตัวค่ะในการจับจ่ายใช้สอยมีเงินหมุนเวียนเข้ามาค่อนข้างมากแต่คุณก็มีเรื่องใช้จ่ายออกไปมากเช่นกันแต่ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะยังไงคุณก็มีเงินให้ใช้สอยได้อย่างสะดวกสบายขึ้นมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากผู้ใหญ่หรือจากผลการทำงานของเราเองเช่นได้เงินจากบำเหน็จบำนาญ ในด้านความรักได้ไพ่นาคทรงเพลงถ้าคุณเป็นเพศชายคุณก็มีโอกาสได้พบสาวรูปงามนิสัยดีมีความคิดดีมีอุดมการณ์มีโลกส่วนตัวสูงเข้ามาเป็นมิตรที่ดีของคุณอาจได้พบโดยบังเอิญจากการงานหรือจากงานสังสรรค์ได้ค่ะสำหรับเพศหญิงคุณก็มีโอกาสได้พบเพื่อนในที่ทำงานมีโอกาสเริ่มต้นจากการเป็นมิตรที่ดีต่อกันค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคพิภพช่วงนี้คุณอาจจะสับสนในเรื่องอารมณ์อาจทำให้คุณคิดมากควรรักษาสุขภาพให้ดีนะคะและควรรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์และให้เป็นเวลาไม่เช่นนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะได้ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในด้านการงานได้ไพ่หน้ากวนเกษียณสมุทรผู้ที่มีธุรกิจของตนเองหรือเป็นเจ้าของกิจการคุณมีโอกาสได้รับงานใหญ่มีการลงทุนเพิ่มคุณอาจต้องใช้เงินลงทุนก้อนใหญ่แต่คุณก็มีโอกาสได้รับผลกำไรจากการลงทุนในครั้งนี้ค่ะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำคุณมีโอกาสได้รับการโปรโมทจากเจ้านายถึงงานจะค่อนข้างเหนื่อยและหนักพอสมควรแต่ผลงานออกมาดีค่ะคุณควรให้ความมุ่งมั่นในงานเพื่อผลสำเร็จที่ดีในอนาคตนะคะคุณอาจจะมีปัญหาต่างๆแต่ในช่วงนี้คุณมีกำลังใจในการต่อสู้เพื่อให้งานสำเร็จได้อย่างดีค่ะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคราชา การเงินในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ดี มีความคล่องตัว มีสภาพการเงินดีค่ะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากผู้ใหญ่ หากคิดจะขอเครดิตหรือขอกู้ยืมเงินจากธนาคาร มีโอกาสสำเร็จได้ค่ะ ในด้านความรักได้ไพ่นาควินิจฉัย คนที่มีคู่อาจต้องผิดหวังเสียใจกับคนรักหลายต่อหลายครั้ง จึงควรต้องศึกษากันไปก่อนนานๆนะคะ แล้วจึงค่อยตัดสินใจในการคบกัน สำหรับคนโสดในช่วงนี้ให้ระวังคุณอาจไปมีคู่ที่มีเจ้าของได้ค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคแก้มมณี ช่วงนี้ให้ระวังโรคเกี่ยวกับระบบเลือด เช่นโรคโลหิตจาง หรือติดเชื้อในกระแสเลือดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ควรระมัดระวังสุขภาพให้ดีนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสในด้านการงานได้ไพ่นาคคลายพิษ การงานอาจเหน็ดเหนื่อยในช่วงแรกแต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าคุณมีโอกาสจะได้ดีในภายหลัง จึงควรตั้งใจทำงานเพื่อผลงานที่ดีนะคะ และถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อย แต่ต่อไปคุณจะมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือในด้านการงาน จนทำให้งานคุณประสบความสำเร็จ และมีความก้าวหน้าอย่างถาวรได้ค่ะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคแห่งความสมบูรณ์ การเงินคุณอยู่ในช่วงที่ใช้เงินเพื่อขยับขยายการงาน แต่ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะว่าจะมีเงินเข้ามาให้ใช้สอยได้อย่างไม่ติดขัด และมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภโดยเสน่หาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคบาท ช่วงนี้ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยสบายใจในเรื่องนี้นัก แต่หากคุณชวนคู่ไปทำบุญบ่อยๆ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ความสบายใจในเรื่องนี้ได้ค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคขอบวช ช่วงนี้ให้คุณระมัดระวังในเรื่องความเครียดการคิดมากของตนเอง อาจทำให้เกิดการหน้ามืดเป็นลมได้ค่ะ หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการหมุนเวียนของเลือดได้นะคะ ควรระวังในด้านนี้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ในด้านการงานได้ไพ่นาคผจญครุฑ ช่วงนี้ควรระวังการแย่งชิงผลประโยชน์กันในหมู่ญาติหรือคนใกล้ตัว การลงทุนในธุรกิจต่างๆ ควรชะลอไปก่อนนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ หรืออาจจะต้องเลิกกิจการไป และควรระวังการถูกฉ้อโกงด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ ควรทำงานด้วยความระมัดระวัง ทำงานด้วยความรอบคอบไม่ประมาท เพราะคุณมีโอกาสที่จะมีการขัดแย้งกันในองค์กรที่คุณทำ หรืออาจจะถูกฟ้องร้องถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณต้องใช้สติใช้ความใจเย็น แล้วเรื่องต่างๆก็จะผ่านไปได้ค่ะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคถวายดวงแก้ว คุณมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนโตจากโชคลาภหรือได้ของฝากของกำนัลหรือได้ค่าคอมมิชชั่น ได้รับโบนัสก้อนโต ในช่วงนี้คุณเป็นคนโชคดีในด้านการเงินอย่างมากค่ะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคบาศ คุณควรระวังในเรื่องอารมณ์ เพราะคู่ของคุณอาจไม่ได้ดังใจคิด มีโอกาสเลิกลากันเพราะอารมณ์ต่างคนต่างต้องระวังการใช้อารมณ์ต่อกันนะคะสำหรับคนโสดถึงแม้จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณในช่วงนี้ค่อนข้างมาก แต่ก็ยังไม่ควรจะวางใจ ยังไม่ควรตัดสินใจใดๆในช่วงนี้นะคะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคมุนี ควรระวังโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ เช่นโรคภูมิแพ้ โรคปอด และควรระวังการติดเชื้อได้ในช่วงนี้ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ในด้านการงานได้ไพ่นาคบรรทม ในช่วงนี้คุณยังไม่ควรมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน การงานต่างๆจะมีการริเริ่มอย่างช้าๆ แต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะรองานรอตำแหน่งอาจต้องใช้เวลาในการรอคอยค่อนข้างนาน แต่การรอคอยก็มีความสำเร็จได้ในอนาคตนะคะ เพราะผู้ใหญ่ยังรักยังเอ็นดู และพร้อมให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีอยู่ค่ะสำหรับผู้ที่มีธุรกิจของตนเอง นักลงทุนมีโอกาสได้รับความสำเร็จ ได้รับกำไร ได้เงินทอง โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ จากการขายหรือการให้เช่า และสำหรับผู้ที่เก็งกำไรจากการเล่นหุ้นก็มีโอกาสประสบความสำเร็จดีค่ะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคคู่บารมี หากมีปัญหาด้านการเงินในช่วงนี้จะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักคู่ครอง หรือได้รับการช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่ และถึงแม้การเงินจะไม่คล่องตัวนัก แต่ก็ยังไม่ถึงกับเดือดร้อน เพราะยังมีเงินเก็บที่สามารถนำมาใช้จ่ายได้ในช่วงนี้ค่ะ ในด้านความรักได้ไพ่นาควนเกษียณสมุทร คนโสดหรือคนรักหรือคนมีคู่ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องมือที่สามนะคะ หรือคุณอาจจะไปหลงไหลคลั่งไคล้ใครจนลืมเรื่องศีลธรรม และอาจกลายเป็นมือที่สามเสียเองได้ คุณมีเกณฑ์เสียความรู้สึกอย่างมากกับคนรัก เกิดปัญหากับคู่ครองได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องนี้นะคะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะถูกคนรอบข้างยุแหย่ทำให้เราไม่เข้าใจในคู่ครองของเราได้ค่ะ คุณควรเชื่อมั่นในคู่ของตนเอง และปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายได้ค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคถวายดวงแก้ว ในช่วงนี้หากคุณดื่มสุรา คุณก็ควรต้องระวังอุบัติเหตุไม่ควรจะขับขี่ เพราะมีดวงเกิดอุบัติเหตุในช่วงนี้ได้ค่ะ สำหรับสุขภาพโดยทั่วไปแข็งแรงดีค่ะ
สำหรับการมานั่งทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันด้วยไพ่นาคราชของหมอจอย แพง จัง ในสัปดาห์นี้ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ